ท็อปที่สุดของกระบะ สี่ ประตู สามจุดสอง Wildtrak นะครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ นี่คือคันนี้เลยนะครับทำไมนำเสนอนะครับ เห็นแค่สีก็รู้แล้ว นี่คือสีตัวท็อปบ่งบอกเลยว่ามันคือสีตัว Wildtrak คือสีส้มนี้นะครับ รถนะครับสวยๆ รถเดิมๆนะครับ บอดี้ตัวถังโครงสร้างโคตรเดิมเลยครับ ลูกค้าครับ และไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโล เก้าหมื่น กิโลไม่พอ ราคาหายไปเป็นครึ่ง วันนี้เอาไปเลยนะครับ ในราคาสุดพิเศษแตงโมคาร์จัดให้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพ ปรึกษากันได้นะครับ ลูกค้าครับ มาพร้อมกับล้อแม็กโอเอซิสขนาด ยี่สิบ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ๆ สีเนี่ย เดิมบางทั้งคัน น็อตไม่เคยแกะ สภาพเบาะยังตึงเปี้ย ตัว Wildtrak Scuff Plate พวงมาลัย multifunction ระบบเกียร์ออโต้ หก สปีด มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สอง ล้อก็ดี สี่ ล้อความเร็วสูง สี่ ล้อความเร็วต่ำ มีให้เลือกดีกว่าไม่มีให้เลือกนะครับ เปิดดูนะครับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวปลดล็อกกอดหน้านะครับ นี่ข้างหลังนี่ตึงมากเลยนะครับ เบาะตึงๆนะครับ หลังคงหลังคานะครับ ก็จะเป็นแบบหลังคาผ้านะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้รถสีเดิมสีบาง Ford Ranger Wildtrak ทำไมผมต้องลงให้ดูนะครับ ลงให้ดูว่าบั้นท้ายนะครับ เดิมหมดทุกจุดนะครับ ตะคงตะเข็บนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ คันนี้นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าจะเดินทางไกลก็ดี เดินทางใกล้ก็แล้วแต่นะครับ พละกำลังเหลือๆ สามพันสองร้อย ซีซี ดีเซลมาพร้อมกับแรงม้า สองร้อย ตัว แรงม้า สองร้อย ตัวนะครับ ขับทางไกลๆเครื่องใหญ่ชิวแน่นอน เปลี่ยนน้ำมันแน่นอนนะครับ ขับทางไกลๆเพราะว่ารถเวลามันลอยนะครับ เวลามันลอยมันล่องนะครับ คันทรงคันซีนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ นี่เปิดได้ดูเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ น็อตนะครับไม่มีแกะนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบซอกตะเข็บต่างๆนะครับ สีแต้มจากโรงงานนี่นี่นี่อยากให้ดูเลยเนี่ย สีแต้มเนี่ย เห็นไหมครับ นี่สีแต้มแล้วนี่น็อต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 ไม่มีแกะนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรจะเดิม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง พาดูห้องเครื่องหัวใจหลัก สามจุดสอง หก ออโต้หมายความว่า หก สปีดนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายใครอยากได้เครื่องใหญ่เครื่องแรงๆผมแนะนำเลยนะครับ นี่ ฝาโปรงเดิมปั๊มตาโลโก้ฟอร์ด น็อต ซ้ายขวาเดิมตะเข็บข้างซ้ายขวาเดิมท่อเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นท่ออลูมิเนียมเพื่อความคงทนแข็งแรงขึ้นไม่ได้แต่งนะครับ เพราะว่าท่อยางบางทีใช้งานไปนานๆนะครับมันชอบแตกนะครับ นี่นะครับก็เลยเปลี่ยนมาให้เลยนะครับแล้วก็ได้รถ นะครับสภาพเครื่องแห้งๆเดิมๆ เพราะว่าไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลนะครับสภาพสวยอัตราเร่งดีสติกเกอร์คันหน้าทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับแตงโมคาร์คัดสรรคุณภาพมาอย่างดี นะครับอยากให้ลูกค้านะครับได้ของดีๆคุณภาพคับจอนะครับและในราคาที่สมน้ำสมเนื้อไม่ได้แพงจนเวอร์ไป นะครับอยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้และจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ใครสนใจทักมา Ford Ranger สามจุดสอง Wildtrak ตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ผมหนึ่งแตงโมคาร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ